โอเคครับกราฟสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมา <coughs> เป็นรีวิวนะครับ เป็นงาน Custom Make นะ ลูกค้าได้แยกสร้อยข้อมือนะครับของเขานะ เป็นสองเซตเป็นทำเป็นสองอย่างนะ เป็นกำไลอันนึง แล้วก็มาเป็นแหวนล้อมรอบนะครับ ดีไซน์เดียวกันก็คือเป็นสองแถวเหมือนกัน ให้ผมดีไซน์นะครับ เป็นภาพสามมิติให้เขาดูว่าเป็นแบบนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยเขาเลือกเป็นสองแถวนะ ก็ทำโมเดลให้เขาดูก่อน เสร็จแล้วก็หล่อมาเป็นเป็นแว็กซ์สีเขียวให้เขาลองใส่ดูเขาโอเคกับทั้งหมดนะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ก็สร้อยข้อมือที่ใช้ทั้งหมดตอนนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเม็ดนะฮะ มาฝังทางกำไลแล้วก็ฝังแหวนครบหมดทุกอย่างเลยครับ พอดีเป๊ะเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะพอดีได้อะไรขนาดนี้นะครับ ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เพชรของลูกค้าทั้งหมดนะครับ ประมาณไซส์ประมาณหนึ่งตังกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ตังเกือบสองนะครับ แล้วก็ขนาดตามความกว้างที่ลูกค้าต้องการพอดีเป๊ะนะฮะ แต่ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือน สิบแปด เค สีเหลืองนะ Yellow นะฮะ แต่ลูกค้าอยากให้ชุบเป็น pink นะฮะ ตอนนี้เทรนด์ pink กำลังมานะครับ pink pink กับสีขาวนะ ส่วนสีเหลืองเดี๋ยวเขาเบื่อๆคงชุบกลับไปกลับมานะครับ อย่างนี้ก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ช่วงหลังๆนี้ ให้ทำสีเหลืองเป็น base ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยชุบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือความเบื่อหรืออะไรเงี้ย เบื่อดีไซน์ เบื่อสีอะไรเงี้ย ก็ไปชุบใหม่ได้นะครับ อันนี้นะฮะ วงนี้เป็นแหวนเพชรสองแถวเตยนะ เตยเหลี่ยมๆนะครับ เราฝังด้วยกล้องนะ มันก็จะเรียงเป็นเม็ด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 ไข่ปลาเม็ดเตยมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมชัดชัดเหมือนกันเท่ากันหมดเลยนะครับ ใช้ทั้งหมด หกสิบสอง เม็ดนะฮะ ของลูกค้าทั้งหมดทองใช้ประมาณทั้งหมด สี่จุดศูนย์สี่ กรัมนะ หนึ่งสลึงนิดๆนะฮะ ภาพประมาณนี้นะฮะ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับ ส่วนท่านใดเห็นคลิปนี้นะฮะ และอยากทำงาน custom นะฮะ หรือ maketoorder นะ ก็อยากสั่งทำหรือแก้ไขอันใหม่หรือว่าทำใหม่เลยนะครับ ซ่อมแซมต่างๆอะไรเนาะ แอดไลน์ที่อยู่ซ้ายล่างที่ผมขึ้นไว้คร่าวๆนะ ถ้าท่านก็สแกนเสร็จแล้วท่านก็ส่งภาพภาพพลอยมาหรือภาพงานที่ท่านอยากทำมานะครับ ผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆว่า ณ เวลานั้นๆใช้ทองเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะ ใช้พลอยใช้เพชรเท่าไหร่นะ ถ้าท่านโอเคกับค่าใช้จ่ายที่ผมประเมินคร่าวๆนะ ถ้าท่านโอเค ท่านค่อยมาหาผมที่ร้านแล้ว walk in ที่ร้าน แล้วก็ผมจะออกใบรับงานให้พร้อมกับท่านก็มัดจำไว้นิดหน่อยนะครับ เสร็จงานก็ค่อยมารับงานไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะครับ ร้าน Simple Jewelry and Stone ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นและการเติบโตของช่องนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ